สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม หนึ่ง บาทนะครับผมนะ ซึ่งเกมนี้สามารถถอนได้ หนึ่ง บาทนะครับผม มีอยู่ด้วยกัน สอง เกมนะครับ สอง เกมนี้ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม ส่วนถ้าไม่มีลิงก์ผมจะทิ้งวิธีการพิมพ์ค้นหาใน Google Play Store ให้เจอเนาะ โอเค มาเริ่มกันที่เกมแรกผม แพนด้า เนาะ ไป ได้จริงแค่ หนึ่ง บาทนะครับทุกคน มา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  กดยืนยันครับผมนี่ พอเรากดยืนยันแล้วปั๊บ เราจะเออ แล้วถ้าทุกคนมองไม่เห็นหน้าจอ มันจะเห็นเป็นแบบหน้าจอดำๆนะ อันนั้นไปค่อยพลาดของตัวแอปนะครับ โอเค เรามาแล้ว จากนั้นเราก็กดตรงนี้ ตรงเหรียญนะครับผม แล้วเราจะสามารถกดถอนเงินได้เนาะ หนึ่งบาทใช้สิบเหรียญครับผมนี่ เราก็สามารถกดถอนเงินสดได้ พอเรากดแล้วปั๊บ เขาก็ถ้ากดถัดไปเนาะ จากนั้นเราก็ใส่เบอร์ TrueMoney ของเราครับผม ซึ่งปกติแล้วเขาจะให้เราใส่เบอร์หน่อยนะ แต่ว่ารอบนี้เขาให้เราใส่ชื่อด้วยครับผม ก็รู้สึกเหมือนจะไม่ปลอดภัยเหมือนกันนะ แต่ว่า หนึ่งบาทก็ไปเถอะครับผม โอเคผมพอเราใส่ชื่อแล้วก็ใส่เบอร์เรียบร้อยเนาะ เราก็กดบันทึกครับผม อ่า หลังจากนั้นเราก็ใส่รหัสไปครับผม ตามที่ทุกคนเห็นเนาะ หกแปด สองสาม คือมันได้จริงแค่หนึ่งบาทนะครับผมนะ อ่า เล่นเกมไม่ได้เงินจริงได้จริงแค่หนึ่งบาทนะครับ ที่เหลือเราก็ไม่ต้องนะ พอเราถอนหนึ่งบาทได้แล้วปั๊บ เงินเข้าแล้วปั๊บ เรากดลบทิ้งได้เลยครับผม มันได้จริงแค่หนึ่งบาทเนาะ โอเค แล้วก็ดูดูโฆษณาไปนะครับ โอเคครับผม แล้วเราดูโฆษณาเสร็จแล้วเราก็กดถอนเงินสดออก แล้วเราก็กดสมัคร เรียบร้อยครับผม ถอนเงินเรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วนที่เหลือไม่ต้องไปเอาครับผม อันนี้คือผมเคยถอนไปแล้วครับ อันนี้คือผมเคยถอนไปแล้วเนาะ นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูประวัติการถอนของนี้ ทุกคน ทุกคนเห็นไหม เห็นหน้าจอไหมครับ นี่นะ เดือนเก้าวันที่ยี่สิบหกครับผม พอเราได้มาแล้วหนึ่งบาท เราก็กดลบทิ้งเลยเนาะ ไปต่อที่เกมที่สองครับ เกมที่สองครับผมนี่ เกม พลิงโค ลัค เนาะ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปครับผม หรือถ้ามันไม่มีลิงก์เดี๋ยวผมจะให้วิธี เดี๋ยวผมจะทิ้งคำที่เอาแบบว่าพิมพ์ยังไงให้เจอเนาะใน Play Store นะผม โอเค เราเข้าแอปมาแล้วกดตรงนี้ เราจะรับมาพันห้าผม ได้ ได้จริงแค่หนึ่งบาทเหมือนกันเนาะ เราเข้ามาแล้วปั๊บ มันก็จะอยู่ในหน้านี้ โอเค ใครไม่เห็นหน้าจอเป็นสีดำๆก็คือมันเป็นที่ตัวเกมนะ มันไม่ให้เราถ่ายนะครับ เราก็กดถอนเงินสดไป จากนั้นกดต่อไปครับผม ทุกคนก็ทำตามที่ผมพูดแล้วกันเนาะ ให้แบบให้ให้เห็นภาพ มันก็เหมือนกับอันเมื่อกี้ทุกคน ให้ใส่ชื่อ ให้ใส่เบอร์โทรเนาะ พอเราใส่ชื่อเบอร์โทรเสร็จแล้วเรากดบันทึกครับผมอ่าแล้วก็ใส่เลขตามที่เขาบอกเนาะ เก้าห้าหนึ่งสาม กดส่งไป กดนำมาใช้ แล้วก็ดูโฆษณาไปหนึ่งครั้งครับผม โอเคทุกคน พอเราดูโฆษณาเสร็จแล้วเราก็กดถอนเงินสดนะครับ แล้วเราก็กดนำมาใช้ แล้วเรากดโอเค เรียบร้อยครับผม ได้จริงแค่หนึ่งบาทเนาะ พอเงินเข้าแล้วปั๊บ ก็กดลบทิ้งเลยครับผม แอปที่สองนะ แอปที่สองผมถอนมาวันที่ วันที่สิบสองเดือนเก้านะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูประวัติการถอนในแอป TrueMoney Wallet กันเลยนะครับ อ่า นี่เลยครับผม นี่เกมแรกนะ เกมแรกได้ นี่เห็นไหม เกมแรกได้มาหนึ่งบาทครับผม นี่ วันที่ยี่สิบหกเดือนเก้าเดือนกันยาเนาะ โอเค ไปต่อที่เกมที่สอง นี่ครับ เห็นไหมครับทุกคน นี่ เกมที่สองก็ได้มา เห็นไหม วันที่สิบสองกันยายนเนาะ โอเค คลิปนี้มีแค่นี้ทุกคน แล้วมาเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ แล้วก็ทุกคนได้จริงกันไหมก็มาคอมเมนต์กันได้นะว่าได้จริงไหม บางคนอาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับ หรือบางคนอาจจะเคยเล่นเกมนี้ไปแล้วนะครับ มันเป็นการสุ่มนะ ไม่แน่ใจว่าได้ทุกคนหรือเปล่านะครับ โอเค ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เนาะ บ๊ายบาย